สวัสดีครับมาชมแนวทางรัฐบาลลาวเนาะ หรือว่าตำลาว งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ของวันที่ หนึ่งเนาะครับเนาะหาเก้าเนาะครับเนาะ เอาหาเก้าอยู่เนาะครับเนาะมามื้อนี้เอาตัวเด่นๆเนาะครับเนาะ
นี่กูนี่
สามศูนย์
บ่กูไหนมันเอาตัวนี้
สามเจ็ดเนาะครับเนาะ สามสาม
แม่นเราตาในตาหน้าจิ๋ว
สามหก สามเก้า สามสองเนาะครับเนาะ
เราจะให้นายตัวนี้
สามห้า
เอาฟอต้องเปิดว่าจ้า
สามแปด สามหนึ่งเนาะครับเนาะ จุดอันตัวเด่นเนี่ยสี่เจ็ด
โอ้เดี๋ยวได้ทั้งคู่กูโด
สี่ศูนย์ สามสี่เนาะครับเนาะ สาม สี่หก สี่เก้าเนาะครับเนาะ สี่สอง สี่ห้า สี่แปดเนาะครับเนาะ สี่แปด แปดหกหกเจ็ด หกศูนย์
เอาเอาเก้าอี้มันอีกบ่
หกสามมีแล้ว
บ่แม่นว่าเก้าอี้ตัวนี้ก็ตั้งกันน่ะ
หก หกหกเนาะครับเนาะ
แล้วที่แดงหาละ
หกเก้า
บ่ เราที่แดงอยู่ทุ่งแข่งกันเนาะ
หกสอง
โตน่ะ
หกห้า
มึงไปทางกูตู้ยวน
หกแปด
เอาป้อป้อมนายยังก่อ วิหาหลังเลย
หกหนึ่งเนาะครับเนาะ จะเป็นละแปดเนาะครับเนาะ
โอ้คือมันน้อยเดียวเนาะ
แปดเจ็ดเนาะครับเนาะ
น้องเราบ้า
แปดศูนย์ แปดสามมีแล้ว แปดหกก็มีแล้ว แปดเก้าเนาะครับเนาะ สองแปด ห้าแปด
รับรับกดกด
ห้าแปด
โอ้วันแล้วพ่อรวมมันแน่ว่าเราคุณนะ
หนึ่งแปด มีสำเนียงเนาะครับเนาะมาตัดแต้มเบิ่งเนาะครับเนาะ แต้มเก้า แต้มสามมีเนาะครับเนาะ แต้มสาม แต้มสาม แต้มศูนย์มีเนาะครับเนาะ แต้มหกมีเนาะครับเนาะ แต้มเก้ามี สามสองแต้มสอง
เกมพีท
<coughs> ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ
ยี่สิบเอ็มเอหรอนะ
แต้มห้าบ่มี แต้มแปด แต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ
จอดคิวอเมรอด
แต้มสี่ แต้มหนึ่งมี แต้มสี่มี แต้มเจ็ดบ่มี แต้มศูนย์มี แต้มสามมี แต้มหกมี แต้มเก้ามี แต้มสองมีเนาะครับเนาะ โอ้คือเสียดายตัวเนาะ แต้มสาม แต้มหก แต้มสองแต้มห้าบ่มี
โอ้เงินแปดร้อยล้านนะแม่งตามคำเดียว
แต้มแปดมีเนาะครับ แต้มหนึ่งมี แต้มสี่มีเนาะครับเนาะ
ฟ้องนางแก่หรอบ่
แต้มเจ็ดบ่มี แต้มห้าบ่มี แต้มแปดมีเนาะครับเนาะ แต้มเจ็ดบ่มี แต้มศูนย์ แต้มสาม แต้มเก้าเนาะครับเนาะ มีสำเนียงเนาะครับเนาะ เอาติดตัววงเนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ เอาตัววงอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
อ้าวเวลามันปอ
มีเขามีรุดเนาะครับเนาะ
ปอเวลา
ถ้าผิดพลาดใดก็ขอโทษขออภัยเป็นแค่ความบันเทิงเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนในเล่นการพนันเนาะครับเนาะ